ผมเห็นการตั้งเป้าการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วผมอยากจะหัวเราะเพราะว่าผมอยู่ในยุคตอนนั้นที่เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างเฟื่องฟูปี 2543 ถึง 49 นายกรัฐมนตรีตอนนั้นถูกกล่าวหาว่า ปั่นตลาดหุ้นนะฮะแล้วก็ให้ความสำคัญกับ GDP อย่างเดียว เสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามีนายกรัฐมนตรีที่น่าเบื่อ น่าเบื่อเสร็จแล้วบอกว่า GDP ไม่สำคัญสำคัญ GHP Gross Happiness Product เอาแบบภูฐาน คือมันไร้สาระ มันต้อง GDP การตั้งเป้า GDP สมมุติผมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะ guarantee GDP growth guarantee GDP growth ไม่ใช่ guarantee แบบปชป guarantee แบบพอเพียงแบบปชป GDP โตปีเท่าไหร่ 4 วันนั้นผม 4 5 ไม่ถึง 3.5 ถึง 4.2% GDP โตแบบค่อยเป็นค่อยไป คือถ้าเกิดรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เนี่ยการันตี GDP 3.5 ถึง 4.2% ผมจะไม่ว่า แต่รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งตามปกติแบบที่เขาบอกการันตี GDP 3.5 ถึง 4.2%นี่ คือแบบ มันเด็กๆฮะ เด็กๆ guarantee GDP ในยุคที่การแข่งขันดุเดือดขนาดนี้ เฉลี่ย 4 ปีต้อง 6% ถ้าไม่กล้าการันตี GDP 6% ทำให้เศรษฐกิจโต 6% เฉลี่ย 4 ปีไม่ได้ ไม่ต้องเป็นนายก การแข่งขัน เพื่อบริหารประเทศตอนนี้มันดุเดือด มันดุเดือดฮะ ไม่ใช่เฉพาะในเพื่อไทย มันดุเดือดหมดทุกพรรค ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าปชปจะตั้งเป้าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย ต้องบอกไปเลย คอมมิตไปเลย ผูกมัดไปเลย แล้วก็ไม่ต้องปั่นตัวเลข ไม่ต้องสั่งสภาพัฒน์ให้ปั่นตัวเลข ไม่ต้องสั่ง สั่งไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาคำนวณไป แต่ต้องการันตี คุณอภิสิทธิ์กล้าการันตี GDP growth rate หรือเปล่า เขาคงไม่การันตีเพราะเขาจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สะท้อนถึงการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่แท้จริง ตัวเลขสูงอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ยั่งยืน โอเค โอเค อันนี้รู้หมดฮะ มันไม่ยั่งยืน มันไม่พอเพียง แต่ว่า ในยุคนี้สมัยนี้ยุคโลกาภิวัตน์ นี่แหละคือตัวเลขที่วัดการเติบโตของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นต้องการันตี GDP 6% 3.5 ถึง 4.2 โอ้ มันเด็กๆ 6% เฉลี่ย 4 ปี นั่นคือนโยบายข้อที่ 1 ของปลื้ม โอเค ไปดูข่าวต่างประเทศในช่วง Global Voices
Vamos a dar una
ข่าวต่างประเทศวันนี้มีประเด็นเกี่ยวกับพลเอกอาวุโสตานฉวยนะครับตกลงแล้วก่อนหน้านี้ผมตั้งคำถามว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี อย่าเพิ่งถามผมนะฮะไม่ทราบ แต่ว่าที่ชัดๆแน่นอนตอนนี้ คนที่จะเป็นประธานาธิบดีและก็เป็นตำแหน่งใหม่นะครับประธานาธิบดีของประเทศพม่าคือพลเอกอาวุโสตานฉวยฮะ คือ concept ของพม่าคือเป็นระบอบ คือตอนนี้พม่าเนี่ย แปรรูปจากระบอบที่มีประธานของ SPDC เป็นประมุขของประเทศคือในเดิมก็เป็นพลเอกอาวุโสตานฉวย พลเอกอาวุโสตานฉวยเป็นประธานของ SPDC ซึ่งเป็นคณะผู้บริหารสูงสุดของประเทศซึ่งดูแลความสงบเรียบร้อยและการพัฒนาของพม่า ตอนนี้หลังจากมีการเลือกตั้งก็จะมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าบังเอิญนายกรัฐมนตรีคนนั้นจะไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศจริงๆเพราะว่ายังมีประมุขของประเทศซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ปัญหาคือมันผิด concept ไงฮะ มันผิด concept คือคนที่ไม่ได้คิดลึกๆเรื่องนี้เนี่ยผมนั่งคิดลึกๆเรื่องนี้ คือตอนนี้บังเอิญพม่าเนี่ย เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะปกครองด้วยระบอบอะไร เขาให้มีตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ว่าดันให้ประธานาธิบดีไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เสร็จแล้วยังให้มีอำนาจในการบริหารประเทศทั้งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งพูดง่ายๆพลเอกอาวุโสตานฉวยจะ มีโอกาสมีช่องทางทางกฎหมายในการแทรกแซงการทำงาน ของนายกรัฐมนตรีซึ่งก็คงจะเป็นหนึ่งในทหารผู้บริหารระดับสูงของกองทัพซึ่งเขาจะแต่งตั้งขึ้นมา พลเอกอาวุโสหม่องเอนั้นจะลาออกไปนะครับจะเกษียณอายุ จะมีตำแหน่งอื่นสำคัญอย่างเช่นประธานสมัชชาแห่งชาติประธานพรรค USDP นะครับประธานพรรค USDP จะเป็นคนเดียวกับนายกรัฐมนตรี แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็แทบจะไม่สำคัญเพราะว่าคนที่เป็นประมุขของประเทศก็ยังเป็นพลเอกอาวุโสตานฉวย ซึ่งก็ยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งก็ยังเป็นผู้นำของกองทัพ แถมมีตำแหน่งเสริมขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีไปด้วย นะครับนี่คือพม่าในยุคประชาธิปไตย แบบครึ่งใบ ผมใช้คำว่าครึ่งใบเพราะว่าของเรานี่ผมใช้ประชาธิปไตยค่อนใบคือเราพัฒนากว่าเขา แต่ในรูปแบบในสถาปัตยกรรมทางการเมืองของเราก็ยังไม่ค่อยเพียว พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีประเด็นอื่นๆอีกมากมายครับ
ขยะไม่ใช่ของน่ารังเกียจอีกต่อไป จากเหม็นทำให้หอมและเป็นเงินเป็นทองได้ที่วงพาณิชย์เนี่ยทำยังไง ทำยังไงจะหาเช้าดึงแล้วกินได้100 ค่ำเลย ซื่อสัตย์ซื่อตรงต้องวงพาณิชย์ กลิ่นที่หอมกว่าน้ำหอมยี่ห้อไหนในโลก
อืม
เนี่ยนะเนี่ย
ฮะ
มันสดชื่นที่สุดเลยอ่ะ จะมีอะไรที่หอมกว่ากลิ่นของเงินทอง
ถึงช่วง Daily Quote ในวันนี้นะครับ ประธานาธิบดีของจีนหูจินเตาก็ไปเยือนสหรัฐอเมริกา พบกับบารักโอบามาเมื่อคืนนี้มีการรับประทานอาหารค่ำร่วมกันเป็น State Dinner ครั้งใหญ่ นะครับ ซึ่งก็เป็น State Dinner ระหว่างผู้นำสหรัฐและผู้นำจีนครั้งแรกตั้งแต่สมัยที่บิลคลินตันได้รับประทานอาหารค่ำกับเจียงซีมิน หูจินเตาได้พูดนะครับ ว่า We both stand to gain from a sound China-US relationship and lose from confrontation พูดเป็นภาษาจีนนะฮะให้สัมภาษณ์ คือทั้งสองประเทศนั้นจะได้มากกว่าหากความเป็นมิตรเป็นมิตรภาพระหว่างสองประเทศนั้น อยู่ยั่งยืนยาวนานต่อไปผมเติมเข้ามาหน่อยแล้วกัน ถ้าผมแปลจากภาษาอังกฤษนี้ โอบามาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายจะได้มากกว่าจากการประสบความสำเร็จของอีกฝ่าย ไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูและต้องกำจัด นะครับนี่คือโอบามาหูจินเตาเมื่อคืนนี้ State Dinner เมื่อวานนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับสมัยที่บุชต้อนรับหูจินเตานั้นให้โอกาสแค่หูจินเตา ให้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วย ซึ่งถือว่า downgrade ไปเลยนะฮะครั้งนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาให้รับประทานอาหารค่ำกันได้ให้ดินเนอร์ หุ้นไทยในวันนี้ปรับลดลงไป 12.64 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 31,178 ล้าน ปรับลดลงไป 1.22% 1,022.16 จุดนะครับ Five Factor มีเรื่องของ Goldman Sachs ไม่ยอมขายหุ้น Facebook ให้กับชาวอเมริกัน กลัวผิดกฎของกลตสหรัฐ Goldman Sachs รายงานผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วลดลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะ ส่งออกของไทยโต 18.8%ในเดือนธันวาคม นำเข้าโต 11.5% ในเดือนเดียวกัน dtac เปลี่ยน CEO ครั้งใหม่นะครับ ตั้งจอห์นเอดี้อับดุลลาจากเทเลนอร์ปากีสถานขึ้นนั่ง CEO อันนี้คือถือว่าดีนะฮะ แสดงว่าอย่างน้อย คนที่เคยอยู่ในปากีสถานจะเข้าใจการเมืองไทย นะฮะเพราะฉะนั้นมาอยู่เมืองไทยสำหรับ อดีต CEO ของ dtac แถวปากีสถานน่าจะเข้าใจการเมืองไทยได้ง่ายกว่าเดิม ไตรมาสแรกงบปี 54 คลังนั้นเก็บรายได้เพิ่ม 3.9 แสนล้านเกินเป้า 11.7% โอเปกเพิ่มโควต้าการผลิตน้ำมันนะครับซาอุดิอาระเบียค่อยๆ ปล่อยให้ประเทศอื่นๆนั้นผลิตน้ำมันได้ เต็มที่แล้วนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ราคาน้ำมันนั้นสูงเกิน 100 เหรียญต่อบาร์เรลซึ่งก็มีโอกาสสูงว่าจะสูงเกิน 100 เหรียญ ต่อบาร์เรล จะพูดช่วงท้าย Daily Pick ในประเด็น ที่เกี่ยวกับเบอร์ลุสโกนีนิดหนึ่งซิลวิโอ เบอร์ลุสโกนีนายกรัฐมนตรีอิตาลีน่าสงสารมาก น่าสงสารมากเพราะว่า คือผมก็ไม่รู้เขาทำผิดจริงหรือเปล่า แต่ว่าเขาเจอสาดโคลน ผมให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลแห่งปีของปีที่แล้วด้วยซ้ำไปเป็นนักการเมืองที่กลับมาแจ้งเกิดใหม่ หลังจากที่ถูกกล่าวหาว่ามีสัมพันธ์สวาทกับ สตรีอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเองเสร็จแล้ว ตอนนี้ถูกกล่าวหาว่า ไปมีความสัมพันธ์กับ หญิงให้บริการที่มีอายุ น้อยกว่า 18 ปี คือถูกกล่าวหาว่าไปซื้อบริการ เด็กที่มีอายุ 15 ปี นี่เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากนะฮะ คือไม่ใช่เฉพาะผิดกฎหมาย แต่เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับไม่ได้ด้วย แล้วนายกรัฐมนตรีอิตาลีก็ถูกกล่าวหาอย่างนี้ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ แล้วหลายคนด้วยครั้งนี้ แต่ว่าเบอร์ลุสโกนีผมไม่รู้ทำไม ผมเชื่อว่านี่เป็นคนที่จะสามารถ ฝ่าฟัน แรงเสียดทานได้แบบไม่เหมือนนักการเมืองคนอื่นในโลก เบอร์ลุสโกนีนั้นเจอสงครามมาเยอะ ครั้งนี้ก็เป็นสงครามอีกรอบหนึ่ง ก็คงจะผ่านพ้นไปได้อีกนะฮะคนคนนี้ไม่ธรรมดาซิลวิโอ เบอร์ลุสโกนีนายกรัฐมนตรี ของอิตาลี นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมติดตามรายการ Intelligence ส่วนในประเด็นเพื่อไทยต้องรอดูสถานการณ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะค่อยวิเคราะห์กันต่อ ถ้าเกิดมีการแยกไปตั้งพรรคบางส่วนจริงๆนะครับเป็นเรื่องยาว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ